สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะมาขยายพันธุ์อโกนิม่านะครับ เรียกว่าระดับมารเลยนะครับ เราจะไม่ใช้คำว่าเทพนะครับ เราจะมาทำแบบ ระดับมารนะครับ คือ ลงดับครั้งเดียวแล้วกินได้ตลอดนะครับ กินได้หลายครั้งนะครับ ไม่ใช่ว่าสับแล้วครั้งเดียวเราจบนะครับ เรามาดูนะครับว่าทำยังไงถึงจะสวยแบบนี้นะครับ นี่เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะ ให้มันอยู่ในเป็นพุ่มแบบนี้หรือว่าเราจะแยกเดี่ยวนะครับ เวลาเราทำนะครับ เราก็จะมาทำกันนะครับ อันนี้คือตัวที่ผม ได้เพาะขยายไว้แล้วนะครับ ส่วน ต่อไปแล้วผมจะทำแบบตัวนี้นะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ จะเป็น อันนี้จะเป็นเพชรน้ำหนึ่งกับ เพชรน้ำหนึ่งกับแสงเงินแสงทองนะครับ เป็นตระกูลมาเหมือนกันนะครับพืชตระกูลอโกนิม่านี้มันขยายพันธุ์แบบเดียวกันนะครับ เป็นการขยายพันธุ์แบบง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนไม่ต้องอบไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับ เป็นวิธีการทำงานง่ายๆ ตามสไตล์ของสวนโนนหอมสุขใจนะครับ คือเอาถ้าจะเอาแบบเซต การทำงานแบบ ภาพลักษณ์สวยหรูนี่ก็คงจะยากหน่อยเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคลิปของผมจะทำแบบ ทำงานจริงนะครับ จะถ่ายไว้แล้วก็บางครั้งก็อาจจะไม่ smooth หรือว่าไม่ต่อเนื่อง เพราะว่าผมลงมือทำงานอย่างหนึ่งผมก็จะถ่ายเก็บไว้แคปไว้ เสร็จแล้ว เมื่อเวลา ต้องมาทำก็ จะมาถ่ายอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะพวกนี้ก็คือที่เห็นนี่ก็คือ ผมได้ทำไว้แล้วนะครับ ผมก็จะมาขยายเป็น ไม้กระถางเล็กนะครับ เป็นไม้จิ๋วนะครับ เพื่อที่จะไปขายตลาดนัดนะครับ หรือว่าขายให้กับแม่ค้าออนไลน์ที่ก็ต้องการซื้อปริมาณเยอะๆไปขายต่อนะครับ วิธีทำก็ ง่ายๆนะครับ ใครที่ยังไม่เคยเห็นหรือว่ายังไม่รู้วิธีการทำไม้จิ๋วก็ ดูกันไปจนจบนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะได้เอาวิธีการเหล่านี้มาแบ่งปันกันนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่ามันเป็นงานสดนะครับ ไม่ใช่งาน setting นะครับ ครับก็ จะเริ่มจากการถอด ไอตัวที่เพาะชำไว้นี้ให้ดูก่อนนะครับ โดยการทำการปลูกไปด้วย อันนี้เป็นกาบมะพร้าวนะครับกาบย่อยนะครับ สับเขาเรียกว่าสับย่อย เพราะว่าสับย่อยนี้ใช้ผสมดินเพื่อที่จะปลูกต้นไม้นะครับ ส่วนการสับหยาบนั้นก็จะเป็นการ ลองก้นกระถางนะครับ สับหยาบก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ชิ้นใหญ่ๆนี่ครับ นี่คือสับหยาบนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นสับย่อย สับย่อยนี้ก็สำหรับ ไว้ปลูกต้นไม้ ดินก็จะเป็นดินที่ผมผสมและหมักไว้แล้วนะครับ เป็นดินกลางๆนะครับ ที่จะเอามาผสมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาผสม ครับนี่ก็คือดินนะครับ ดินที่ผ่านการผสมแล้วก็หมักน้ำไว้นะครับ ประมาณ 4-5 วันแล้วนะครับ เพราะว่าให้วัตถุดิบ ที่เป็น วัตถุดิบสดนะครับ ให้มันเซตตัวของมันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างกรณี ปุ๋ยคอกนะครับ ถ้าเกิดเราเอามาใช้เลยเนี่ยมันโดนน้ำมันจะเกิดความร้อนนะครับ พวกจุลินทรีย์ที่เร่งกระบวนการนะ ไอ้พวกจุลินทรีย์ที่เร่งกระบวนการย่อยสลายนั้นมันจะทำให้เกิดความร้อนนะครับ เกิดก๊าซมีเทนนะครับ ซึ่งจะมีอันตรายกับพืชเราก็ ต้องหมักมันไว้ก่อน หมักน้ำไว้ เพื่อให้มันเซ็ตตัวของมันนะครับ นี่ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็จะมี ขี้เถ้าแกลบนะครับ แล้วก็ เป็นแกลบเปื่อยแกลบเน่านะครับ เพราะว่าผมเอามา รดน้ำทิ้งไว้ แล้วก็เอาดินกลบทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ครับนี่คือแกลบที่มาหมักไว้เป็นเดือนหลายเดือนแล้วนะครับ เพราะตอนนี้มันเริ่มเน่าแล้วอย่าใช้แกลบสดนะครับ ถ้าแกลบสดมันจะร้อนนะครับ เวลาก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นวัตถุดิบที่ พอโดนน้ำปุ๊บมันก็จะเกิดการพวก เร่งกระบวนการทำให้มันเน่าเปื่อย มันก็จะคายก๊าซ ที่เป็นความร้อนออกมาครับ แล้วก็จะทำให้พืชรากพืชเราเน่าเป็นอันตรายได้ ต้องไปหมักให้มัน เน่าก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเอามาใช้ นะครับ นี่ก็เป็นส่วนผสมหนึ่งนะครับ ก็มี เป็นขี้เถ้าแกลบหรือว่าแกลบเผานะครับ แล้วก็ มีแกลบเน่านะครับ แกลบที่เปื่อยแล้วนะครับ แล้วก็มีดินนะครับ ที่ผมเอามาใช้นะครับ แล้วก็มีปุ๋ยคอกอันนี้นะครับ เอามาคลุกเคล้าแล้วก็หมักไว้นะครับ ตอนนี้ก็จะมาคลุกกับกาบมะพร้าวเพื่อที่จะปลูกอโกนิม่านะครับ
ครับถ้าจริงๆแล้วถ้าเรามีพวกขุยมะพร้าวแทนแกลบเน่าแกลบเปื่อยก็จะดีนะครับ
นี่ก็ได้แล้วนะครับ
เพราะว่า
จะทำการปลูกนะครับ
แต่ว่าปัญหาก็คือขุยมะพร้าวมันแพงนะครับแล้วก็แถวบ้านก็ค่อนข้างหายากก็เลยผมก็เลยเลือกใช้แกลบ ผุแกลบเน่าแทนนะครับ แต่มันก็ใช้แทนกันได้นะครับ
จะมาถอดกันดู อันนี้เป็นต้นตอของมัน ผมตัดแล้วก็เอาใส่ไว้ในนี้นะครับ ฝากไว้ จะทำให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้เขา เห็นไหมล่ะครับเนี่ย เห็นนะครับ ทำไมผมถึงบอกว่า ลงดาบครั้งเดียวกินได้หลายเที่ยวนะครับคอยดูนะครับเนี่ยฮะ อันนี้เป็นท่อนใช่ไหมครับ อันนี้เป็นรากเราไม่ต้องการเราไม่จำเป็นต้องฝังทั้งท่อนนะครับ แล้วก็หักเอาหน่อของมันมีรากนะครับเนี่ยมีรากยังไงก็ติดนะครับขนาดไม่มีรากมันยังติดเลยครับ นี่จะทำให้ดูคร่าวๆก่อน แล้วเราจะมาดูว่าเวลาเฉือนยังไงมันถึงจะ ได้แบบนี้แล้วก็ ต้องทำยังไงถึงไม่ต้องอบนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราไปเจอคลิปมันก็จะมีการอบทั้งนั้นนะครับ แต่ที่สวนโนนหอมสุขใจไม่จำเป็นต้องอบนะครับ ผมตัดทีไรผมไม่เคยอบนะครับ เป็นสูตรของพี่สาวผมเองนะครับ ผมย้ายมาแล้วเห็นแกไปหากวาดเอาดินตามใต้ถุนบ้านนะครับ มาปลูกก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะครับ มันก็ขึ้นดีนะครับ อันนี้ แล้วก็ปลูกไปสัก 2-3 วันมันยืนต้นดีเราค่อยลงปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ย เกล็ดที่ผสมน้ำรดนะครับ จะใช้ปุ๋ยเม็ดนะครับ ผม ไม่จำเป็นจริงๆผมจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ เพราะว่าผมเคยใช้แล้วมันชอบตายนะครับ แต่ถ้าผมต้องการแบบเร็วๆหน่อย คือต้องรีบส่งลูกค้านี่ครับ ก็ต้องใช้ปุ๋ยเร่งช่วยนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีออเดอร์ที่แบบเร่งรีบ ผมก็จะปล่อยมันเจริญเติบโตของมันเองนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกซะส่วนใหญ่นะครับ นี่ครับ ได้แล้วครับเนี่ย อย่าทิ้งนะครับ นี่เก็บไว้นะครับ นี่ก็หายไปไหนในท่อนนึงเมื่อกี้ โถ่เอ้ย ลืม นี่ถ้าผมมาขายตลาดนัดก็ กระถางละ35 บาท 3 กระถาง100นะครับ ถ้าส่งลูกค้าก็4 กระถาง100ครับ โอเคนะครับ ส่วนอันนี้ก็ ไปกลบดินไว้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมันก็จะงอกอีกนะครับ นี่อันนี้เป็นรัศมีเงินนะครับ นี่เป็นรัศมีเงินอันนี้เป็นท่อนใหญ่นะครับ ตัดท่อนใหญ่เกินจริงๆ ต้องหั่นท่อนเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ นี่ครับได้แล้วนะฮะ อันนี้ก็ไปฝังดินไว้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมันก็งอกของมันอีกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่เป็นไซส์กระถางสีนะครับ นี่เขาเรียกกระถาง4 นิ้วนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้กระถาง5ครับ ไม้ฟอร์มใหญ่ก็มีนะครับที่ร้านใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ นะฮะนี่เป็นรัศมีเงินนะครับเป็นต้นเล็กนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตัดกันนะครับทีนี้ จะตัดยังไงจะทำยังไงถึงจะได้ไซส์เล็กอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่ที่ใครยังไม่เคยทำนะครับ เนี่ยได้สวยไหมครับ บางคนก็พอมันติดก็เอาหินมาโรยทับแต่ผมไม่ชอบครับเวลาผมขนไปขนมาแล้วมันคว่ำแล้วเกลื่อนรถไปหมดเลย ไปก่อน เราจะเริ่มทำการหั่นแล้วนะครับ อันนี้เป็นแสงเงินแสงทองนะครับ โอเคนะครับ หั่นจำๆเลยนะครับ ถ้าแบบนี้ 200-300 ต้นนะครับไม่ไปไหนครับ กินได้หลายรอบนะครับ ที่ทำให้ดูเมื่อกี้เนี่ยครับ นี่ก็ได้แล้วครับหน่อครับ นี่เดี๋ยวมันก็แทงขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ ใส่ปุ๋ยคอกใส่ปุ๋ยขี้ไก่ให้มันก็ได้นะครับ ถ้าใส่ขี้ไก่มันจะแตกเร็วนะครับเพราะขี้ไก่มันจะมีพวก ไนโตรเจนเยอะครับ จะทำให้แตกกอเร็วนะครับ แต่เป็นขี้ไก่อันนั้นนะครับขี้ไก่ที่แบบทำให้มันเย็นแล้วครับมันกับปุ๋ยคอกนะครับ โอเคนะครับ แบบนี้ นี่ครับ ก็เอาประมาณนี้นะครับ กะเอาครับ อย่าตัดสูงมาก ถ้าสูงมากมันจะแตกรากช้าแต่ถ้าต่ำมากเวลาเราไปชำก็ไม่สวยนะครับ หนึ่งท่อน ช่วงเวลาที่ทำก็อย่าทำในช่วงเวลาที่มันร้อนมากนะครับ ทำตอนค่ำๆหรือเช้าๆก็ได้นะครับ เพราะว่าขนาดฝนโปรยปลายก็ยังดีนะครับ ได้ผลดีมาก ถ้าอากาศร้อนมากๆเวลาขณะที่เราทำเนี่ย ต้นไม้มันจะยุบนะครับ เด็ดดอกมันทิ้งนะครับ ดอกมันไม่ต้องเก็บไว้นะครับ อันนี้ครับ ทำเหมือนกันหมดนะครับตระกูลอโกนิม่านะครับไม่ต้องกลัวนะครับเหมือนกัน ต้นเล็กต้นใหญ่สาวน้อยปะปงปะแป้ง เป็นไม้อยู่ในวงเดียวกันนะครับทำได้หมดครับแบบเนี้ย คืออยู่ในวงเดียวกันทำได้หมด ครับ นี่เพชรน้ำหนึ่งครับ ให้ดูอีกคนหนึ่ง นี่เพชรน้ำหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ คันพวกนี้คันนะครับ ยิ่งเป็นพวกสาวน้อยปลาแป้งยิ่งคันเลยครับระวังนะครับ ทีนี้ก็มาหั่นนะครับ หั่นประมาณนี้นะครับประมาณ2 เซนกำลังดีครับ2 เซนหรือ1 เซนครึ่งก็ได้นะครับ ให้สลับกับข้อตามันนะครับ อย่าให้ไป อย่าเฉือนทับตามันครับเพราะว่าเวลามันงอกมันต้องงอกตรงตามันอยู่แล้วครับถ้าหั่นตรงปล้องมันพอดีนะครับ ถ้าเราสับตามันแล้วมันก็จะไม่งอกนะครับ เห็นไหมครับเวลามันงอกมันก็จะงอกตรงนี้ตามัน เนี่ยตามัน นะครับ งอกก็งอกตรงตามันของมันเนี่ยตาของมันเนี่ยครับ ก็มีสองตาแล้วครับเนี่ย ค่อมก็ได้ครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาทำ ชำไว้นะครับ นี่คือตะกร้านะครับ มีรูเยอะต้องคุมไว้นะ ใครมีชนะอย่างอื่นก็ใช้ได้หมดนะครับ ขอให้มันถ่ายเทน้ำได้นะครับ ผมทำไว้ใช้เองผมก็เอาง่ายเข้าว่านะครับ เราต้องแหกนะครับน้ำให้น้ำทะลุลงไปได้นะครับ ยุคนี้ยุคเงินหายากนะครับ ประหยัดได้ให้ประหยัดนะครับ แต่ถ้าใครมีงบเยอะก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช้ กระถางใช้อะไรดีๆก็ได้นะครับ ดินก็ ฝนมันตกนะครับ ดินเปียกๆหน่อย มันก็ดินที่ใช้คลุกกับ กาบมะพร้าวเมื่อกี้เนี่ยนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ใส่กาบมะพร้าวนะครับใช้แต่ดินล้วนๆนะครับ ให้มัน หนาๆสักนิดนึงนะครับ ที่นี่ไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับไส้เดือนเพียบเลยครับ แล้วก็มาเรียง ใส่ไปเลยครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 2 3แล้วก็ประมาณนี้ครับ ก็เรียงประมาณนี้ แล้วก็เอาดินกลบอีกทีนึงนะครับ นะครับคือน้ำไม่ต้องลดเยอะนะครับถ้าลดน้ำเยอะมันแฉะมันก็จะเน่าได้นะครับ เอาแค่ว่าอย่าให้มันแห้งครับถ้าปล่อยให้มันแห้งมากเกินไปไอ ตัว ตัวนี้ก็จะฝ่อได้นะครับ คือเดี๋ยวแฉะเดี๋ยวแห้งเดี๋ยวแฉะเดี๋ยวแห้งสลับกันไปสลับกันมาอัตราการงอกมันจะน้อยลงนะครับ แล้วก็แค่ดูว่า พอมันเริ่มแห้ง แล้วก็รดน้ำครับถ้าได้ ดูนะครับอย่าให้มันขาดความชื้นนะครับ พูดง่ายๆคือมัน ต้องมีความชุ่มชื้นอยู่บ้างแต่ว่าอย่าให้มันแฉะครับ แล้วก็ได้แล้วครับ ได้เนี่ย ตกหล่นนะครับ มันหล่นลงไปทางข้างนะครับ ยัดเลยครับตรงไหนก็ได้ เวลามันออกเดี๋ยวมันก็หลบกันเองครับ นี่นะครับวิธีแบบง่ายๆ แล้วเราก็ขายได้นะครับ ดู นะครับมันขึ้นเห็นไหมครับ อยู่ในโฟมเก่านะครับอันนี้ ใช้โฟมเก่าเจาะแล้วก็ใส่ดินนะครับ ทีนี้ก็ขั้นต่อไปก็จะเป็นยอดของมันนะครับเราไปจัดการกับยอดของมัน ไอ้ลำต้นของมันเราจัดการแล้วนะครับทีนี้เราก็จะจัดการกับยอดของมันทีนี้ ต้องเอาไปเก็บไว้ในร่มนะครับอย่าวางตากแดดนะครับ ไอ้ถาดเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ก็ ตัดสดนะครับตัดสดแล้วทำเลยนะครับจะทิ้งไว้ให้มันยุบนะครับถ้ามันยุบแล้วเอาคืนยากนะครับพวกนี้ต้องอบอย่างเดียวนะครับแต่ถ้ามันยังมีความสดอยู่อย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องอบนะครับ ส่วนดินก็ ไม่ได้ผสมกับกาบมะพร้าวนะครับ จะใช้ดินนี่เลยนะครับเพราะว่าถ้าเราผสมกับกาบมะพร้าว มันเวลาเรากดทับเข้าไปแล้ว มันกาบมะพร้าวจะไป เป็นตัวขวาง ก็จะเป็นช่องว่างแล้วก็จะเกิดน้ำขังแล้วก็มันจะเน่านะครับ เราจะไม่ใส่กาบมะพร้าวนะครับ เราก็ใช้ดินเลยนะครับ ดินนี่ถ้า ละเอียดได้ยิ่งดีนะครับมันเหมือนกับ ดินที่ใช้ปลูก พวกแคคตัสนะครับ ยิ่งดีครับ ใส่ ขุยมะพร้าวแล้วก็ใส่แกบ แต่ผมไม่มีขุยมะพร้าวนะครับมีแต่แกบเน่า มีอะไรก็ใช้นั่นแหละผมครับ ถ้าได้ขุยมะพร้าวจะดีกว่านะครับ แต่ ถ้ารอ ถ้าไม่ได้อุปกรณ์ครบก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับเลยจัดการไปเลยนะครับ อย่างนี้ครับเอาลงลึกๆนะครับ ใช้ถุงสูงๆหน่อยนะครับ ถ้ามันสูงมากก็ พับขอบมันก็ได้นะครับ มันจะได้แข็งแรงขึ้น อย่างนี้ครับ ตัวนี้พับขอบมัน ถ้าเราใช้ถุงเตี้ยมันจะตกแผะนะครับ แต่ถ้าเราใช้ถุงสูงเนี่ย ไอตัวขอบถุงเนี่ย จะช่วยพยุงใบมันไว้นะครับ ใบมันจะไม่ตกนะครับ ทำให้มันดูสดชื่นตลอดเวลานะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปอบมันนะครับ ดินก็ใส่ แป๊บจะมืดแล้วนะครับ แสงเริ่ม หายแล้วนะครับ กบเขียดเริ่มร้องแล้ว เอาสูงๆนิดนึงแต่อย่าท่วมยอดมันนะครับ แบบนี้ยังไงก็ติดนะครับ เราไม่ต้องไปอบมันนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าติดไม่ติดก็กดติดตามเพจ โนนหอมสุขใจไว้นะครับ ถ้าเกิด ถึงเวลาที่มันติดแล้วผมจะเอามาให้ดูนะครับ นี่ครับมันถุงมันยาวไปแล้วก็พับขึ้น มันก็จะได้ขอบที่แข็งแรงนะครับ ก็จะได้แบบ นี่ครับ เราจะใช้ถุงเนี่ยเป็นตัวพยุงใบของมันไว้นะครับ ส่วนน้ำก็ ไม่จำเป็นต้องรดบ่อยนะครับ วันเว้นวันก็ได้นะครับ ที่สำคัญเราต้องให้ดิน หุ้ม ตัวของมันหมดนะครับ อย่างนี้ครับ เราต้องให้ดินหุ้มหมด หุ้มอย่างนี้นะครับ หุ้มให้มันชิดนะครับ อย่าให้มันเพเยอขึ้นมา ถ้าเกิดเพเยอขึ้นมา มันจะเกิด น้ำจะไหลเข้าไปขังแล้วต้นมันจะเน่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าดินหุ้มหมดอย่างเงี้ย มันจะไม่มีการขังของน้ำนะครับ มันเป็นหลักง่ายในการปักชำนะครับ ไม่ว่าเราจะชำอะไรก็ได้หมดครับ แบบที่ทำเนี่ยครับ คืออย่าให้น้ำเข้าไปขังระหว่างลำต้นของ ระหว่างต้นไม้กับดินนะครับ ได้แล้วครับเนี่ย นี่คือส่วนยอดของมันนะครับ เห็นไหมครับบางคนข้องใจว่ามันจะติดจริงไหม นี่ก็ทำให้ดูแล้วนะนี่ก็คือรอยตัดนะครับ รากมันจะขึ้นมาถึงนี่เลยนะครับมันกำลังจะแตกหน่อใหม่มาได้นะครับ อันนี้ก็เอาไปปลูกได้อีกนะครับเนี่ยอโกนิม่าเป็นต้นไม้ที่เพาะพันธุ์ง่ายมากที่สุดนะครับ แล้วก็กินไม่รู้จบนะครับ อย่างนี้ก็ไปมาพอมันแตกหน่อออกเราก็เด็ดเอาแต่ที่ หน่อมันอย่าง ตัวเนี้ยเงิน นะครับ อย่างตัวเนี้ย นี่ครับเราก็ได้ต้นไม้จิ๋วแล้วหนึ่งต้นทีนี้เราก็ไป ฝังดินไว้ มันก็จะงอกมาใหม่จนกว่ามันจะเปื่อยเน่าไปเองนะครับถ้าตราบใดที่มันยังไม่เปื่อยเน่าเราก็ฝังดินให้มันงอกใหม่ฝังดินให้มันงอกใหม่อยู่อย่างนี้นะครับ วนไปเรื่อยๆนะครับเก็บกินจน มันย่อยสลายนะครับ ตัวล่างมันนี่ก็เหมือนกันนะครับเราก็ไปฝังดินไว้เดี๋ยวมันก็งอกนะครับ ตัวนี้ฮะ ถามว่ามันยังหักได้อีกไหมหักได้อีกนะครับ แต่ว่าการหักมันจะผิดพลาดก็ใช้มีดเฉือนเอานะครับ นี่นะครับอย่างนี้มันมีรากอยู่แล้วขนาดไม่มีรากมันยังติดนะครับอันนี้มีรากมันทำไมมันจะไม่ติดนะครับอันนี้ก็ได้อีกหนึ่งท่อนนะครับ นี่คือการขยายพันธุ์อโกนิม่าแบบ ขั้นมารเลยนะครับเพราะขั้นเทพส่วนมาก มันจะสอบไปทางในทางที่ไม่ค่อยดีนะครับ ขั้นมารนี่ก็คือเอาแบบ เกินความคาดฝันนะครับ ไม่คิดว่ามันจะทำแบบนี้ได้นะครับ พูดกันเล่นๆนะครับอย่าซีเรียสนะครับ ร้อน มันอากาศ มืดแล้วนะครับก็คงจบคลิปกันแค่นี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆน้องๆทุกคนที่เพิ่งเข้ามาในวงการหรือว่า ใครที่เลี้ยงอยู่แล้วแต่ไม่รู้จะขยายยังไงนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับนี่ก็คือต้นไม้จิ๋วนะครับที่เขาขายกันว่าเขาทำกันยังไงนะครับที่เขาวางโต๊ะขาย หรือว่าตามตลาดนัดจตุจักรนะครับเขาทำกันแบบนี้นะครับ ลองลงมือทำนะครับแล้วประสบการณ์มันจะเกิดนะครับผมก็เรียนรู้จากการทำงานจริงนี่แหละครับ ลองผิดลองถูกลองจากคลิป ผ่าบอลก็เน่า พอเอาเข้าจริงๆพอเราทำบ่อยๆ เราจะรู้ว่า เขาเรียกว่าอะไร อัจฉริยภาพของความสำเร็จมักจะซ่อนอยู่บน ความเรียบง่ายเสมอนะครับก็คือผมพยายามผ่าทุกอย่างนะครับมันก็ยังเน่าสุดท้ายสับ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 แล้วหว่านไปแล้ว ถึงเวลามันก็งอกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะครับ อุ้ย นี่ก็คือ บอนนะครับ นี่คือบอนไก่นะครับ บอนไก่นี่ก็เพื่อนมันให้มานะครับผมก็เอามาแล้วก็มาตัดแซะแบบนี้แล้วครับ แซะหัวมันออกแล้วก็เอาหัวมันไปสับๆๆแล้วก็ หว่านลงในถุงนะครับ ในถุงนี้ก็งอกแล้วนะครับไม่ต้องไปอบมันนะครับ แค่อย่าให้น้ำขังจนแฉะแล้วก็ อย่าให้แห้งจนหัวฝ่อนะครับ อย่าปล่อยแห้งแล้วรดน้ำปล่อยแห้งแล้วรดน้ำไม่ดีนะครับ ก็คือต้องให้มันมีความต่อเนื่องนะครับแล้วมันก็อัตราการงอกมันก็จะเกิดนะครับ ครับก็คงจบคลิปกันแค่นี้นะครับ ก็นำเอาเคล็ดลับหลายๆอย่างมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ